อีหล่า
จ้า
ซุมื้อนี้น่ะ ให้ระมัดระวังเจ้าของเด้อ
แม่นหยังล่ะเอื้อย
โอ๊ย ข่าวเขาแตกอยู่โคมโคมอยู่
ข่าวอิหยัง
เอ้า ก็พระกับสีกาหั้นเดะ
อืมอันข่าวนั่นบ่อุ้มก็เบิ่งอยู่
เออ นั่นล่ะ อย่าไปหาเฮ็ดคือเขาเด้อ
โอ้ยบ่ล่ะย้านบาปแล้วเนาะ
อืม นั่นล่ะ จักละห่าโตไปบวชซงบวชชี สิย่างไปใกล้เพิ่นบ่แม่นแนวเดะล่ะ
เอ้าเป็นหยังคือสิใกล้บ่ได้ก็บวชแล้วแหมบวชคือกันเนาะ
เอ้า บวชมันคนละบวช
เอาบ่
อีหล่าบวชชีอีหล่าเป็นผู้หญิง
เอาบ่ได้บ่
เพิ่นบวชพระเพิ่นเป็นผู้ชาย
เอานึกว่าแม่นได้เด้บวชแล้วเนาะ
ว้าย
เข้าใจว่าจั่งซั้นเดะน่ะ
อืม
คันบ่มาถามเอื้อยน่ะ
มันก็อาบัติปาลัชชิกแหล้วเนาะ แม่นบ่ล่ะฮึ
เรือนเราแฮ่งจัก
<laughs> เอื้อยเว้าถูกบ่ล่ะ
เรือนเราแฮ่งอั่นใกล้วัด
อืม นั่นล่ะ เรือนเราใกล้วัดอย่าไปหาเฮ็ด พี่อ้ายโตไปไสล่ะบัดนี้
จักบ่เห็นแต่เช้ามานี่
โอ้ จักแม่นเลาะดีเนาะ
จักไปเลาะไส
เกิดเป็นผู้ใหญ่บ้านนี่เนาะ
สำบายนะอุ้มว่า
อืม
สบายคักเฮ็ดเวียก มีแต่เลาะอย่างเดียว
อืม จักแม่นไป อั่น บ่ไปเวียกหั้นน่ะ
<laughs> ไปลี้อยู่ไสบุ
ข่าวอั่นเขามีเมียน้อยก็แฮ่งหลายอยู่
บ่แม่นเลาหลอยเมียแล้วบ่เอื้อย
โอ๊ย อย่าให้ได้ยินเด้อว่าไปออกอมรินทร์ว่า อั่น ผัวมีเมียน้อยนี่
แน่
เอื้อยนี่นำฆ่าแท้แท้เด้อ เอื้อยบ่ยอมเด้อนี่เด้อ
อย่าไปหายอมผัวเราเนาะ สิไปยอมจั่งใด
อืม โอ้ย นิสัยบ่ดี
เอื้อยบ่ได้ไปไสบ่มื้อนี้
ก็ว่าสิไปแล้ว แต่งตัวแล้ว
ป๊า
เป็นจั่งใดอีหล่า
ด
เอื้อยใส่เสื้อตัวนี้มันเป็นจั่งใด
งามล่ะเนาะ
เป็นตาได้ผัวเพิ่มบ่
ลองเบิ่งดู
<laughs>
อีหลี
พี่อ้ายโตสิฆ่าเอื้อยล่ะติ
บ่ฆ่าดอกอย่าเฮ็ดให้รู้ตั่ว
อืม โอ๊ย
เพิ่นมีบ่ได้แต่เราต้องมีแหน่
อืม สวยไว้ก่อนเนาะ
แม่น
เอื้อยก็ว่าเอื้อยสิไป อั่น เพิ่มอยู่เดะนี่
ไป
ไปเพิ่มเนาะอีหล่าเนาะ มันจั่งเป็นตาเบิ่ง
เพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
อืม ผัวก็สิบ่ได้ไปมองผู้อื่น
แม่นอยู่
อ้ายมึงนี่โตดีเลยเด้อ เห็นผู้หญ่าผู้หญิงงามงามบ่ได้
บ่
อื้อ
อืม เลาคือเป็นจั่งซั้น
โอ๊ย เว้าแล้วเอื้อยก็สิไปก่อน
จ้า
เออ อั่น พู้นสิไปลูกน้ำยุงลายคือเก่ายังบ่แล้วบ่ทั่ว
อืม
เบิ่งแหน่ล่ะพี่อ้ายมึงน่ะ
จ้า ให้เลามาพู้นล่ะ สิมายามใด
อืม อืม ไป เอื้อยไปก่อนเด้ออีหล่า
จ้า จ้า โอ้ย ร้อน ไปไสน้อมื้อนี้ บ่มีไผอยู่เรือนจักคน อือ ผู้ใดโทรมา เอ้า หมู่ตัวนี้ ฮัลโหล เออ ว่าจั่งใด ก็อยู่บ้านนี่ล่ะ แม่นหยัง อยากเบิ่งบ้านเบิ่งช่องซั้นบ่ เอ้า คือว่าซั้น โอ้ อยากเบิ่งพี่อ้าย บ่เห็นเลา บ่เห็นหน้าเลาจักเที่ย อุ๊ย พี่อ้ายกูใจดีใจดีตั่ว อยากกินหยังก็หาให้ ดีคัก แต่หากยากแหน่เวลาออกไปไสมาไสย้านแต่กูไปหาผู้บ่าวแหม จักอิหยังของเลาบุ บ่ได้ไปไสอยู่แต่เรือนสำบายคัก บ่ได้เฮ็ดหยัง อยู่ซื่อซื่อ เยังว่า อีหลีส่งรูปให้เบิ่ง
ฮอดโอ้ยอดบ่ได้แล้วกู
อีหลีหล่อคักปานนี้ว่าสิไปเบิ่งหน้าเลาอยู่บ่ทันได้ไปอยู่ อืม เดี๋ยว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 ท่าพี่อ้ายเดี๋ยวสิจอบไปอยู่เดี๋ยวท่าเลามาก่อน
อีหล่ะ
เอ้า
เฮ็ดหยัง
เออเออแค่นี้ละมึง
เฮ็ดหยัง
โอ้ยเว้าโทรศัพท์กับหมู่
เตี้ย
อ้ายไปไสมา
ไปเบิ่งงัว
แหน่เป็นอิหยังคือเป็นทรงนี้ย่างมาไกลแท้
เฮ็ด เฮ็ดอิหยัง
คัน เกาขาคือสิแม่นมดกัดคือใดบุ
โอ้ ย บ่ ขัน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 
อิหยังคัน
นกนก
มาแต่ไสอีกคือบ่เห็นจักโตอยู่บ้านเราเลี้ยงนกแต่ยามใด
บ่เห็นติเดี๋ยวนี้
เงื้อ
โอ้ย อ้ายคือเห็นผู้เดียว
เอ้าจักแหล้ว ไปเลี้ยงมาแต่ยามใดเออพี่อ้าย
เอ้ย
หมู่อีหลาอยากเห็นอั่นพี่อ้ายว่าซั้นขอถ่ายรูปนำแหน่จักคราว
ผู้ใดล่ะ
หมู่อยู่กรุงเทพแม่นว่าอยากเห็นบ้านเห็นช่องอยากเห็นพี่อ้ายบ่เห็นจักเที่ยเห็นแต่เอื้อยว่าซั้น
เตี้ย เอาเอาถ่ายก็ถ่ายตัว มายืนถ่ายบ่อีหล่ะ
เดี๋ยวเอาท่าใดท่าใดก็ได้จ้ะ
อะไรก็ได้เนาะ
ให้ให้อุ้มนั่งบ่ เอายกขาข้างหนึ่งบ่
เออซั่นก็ได้
ฮึเอาท่านี้ก็ได้ ป๊าดคือหล่อแท้
อืม รออยู่แต่บ่หัวควายเด้
ฮะ
อือ รอรอรอ
เอา เอาแม่นหยัง เป็นอิหยัง
อีหล่ะ
เป็นหยัง
บ่รู้สึกหยังติ
เฮ้ออิหยัง
โอ้ย
อิหยังล่ะนี่
ฮู้ว่าอิหยังนั่น
เฮ้อ
จับอยู่นั่นแหม
อิหยัง
อิหยังซั่น
เฮ้อแม่นหยังล่ะบัดทีนี้
โอ้ย
คือเป็นจั่งซั้น
คือถกแฮงแท้ โอ้ย
แม่นหยังล่ะอ้ายเป็นหยัง
อะ
อิหยังล่ะอีหล่าจับว่าหั้น
หือ
อีหล่าจับอิหยังว่าหั้นว่าแม่นแขน
โอ้ยอิหยังซั่น อิหยังซั่นอยู่นี่อิหยังซั่นน่ะ
อีหล่าว่าแม่นแขนไปเฮ็ดอิหยังมามือแข็งจั่งซั้น
โอ้ ก็ไปเฮ็ดอิหยังก็เห็นอีหลานี่ล่ะ
เห็นอิหยัง
อีหลาเฮ็ดจั่งซี้อยู่เนาะ
เอ้าเกาขาแหมบ่ได้เฮ็ดอิหยังเดะล่ะ
ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังล่ะมันบ่มีความรู้สึกหยังดอกแต่อายไปดิ โอ้โห
โอ้ยบ่อยากอายคนเดะเนาะ
อายผู้ใดล่ะ มัน
บ่เทื่อเพิ่นย่างมานี่มาแข็งชี้หน้ากะโดเกเด
มันอยู่ทางในมันบ่ได้อยู่ทางนอก
ก็เห็นคือเก่าแต่จับยังถูกอยู่
โอ้ย
ว่าแม่นแขนเนาะก็จับ
เฮ็ดจั่งใดเนาะ
ว่าซั้นว่าอยู่แขนคือน้อยแท้
อีหล่า
จ๋า
มาเด้อ โอ้
โอ้ย
ย
เฮ็ดไปทั่วหลาย บ่ถ้า
โอ้
ผู้อื่นเพิ่นย่างมานั่นเห็นบ่นั่น
เอ้า บ่มีไผดอก
ก็เฮ็ดไปทั่วก็สิมาแข็งชี้หน้ากะโดเกเดผู้นั้นผู้นี้บ่ได้เดะนี่
โอ้ย นกเขา ห้วยบ่ได้ชี้หน้าเดะล่ะ มันอยู่ลุ่มพี้แหมชี้แนวอื่นเด้
มันคือเบี่ยง
ฮะ
มันคือเบี่ยงซั้น
เอามันก็เอียงซ้ายก็มีเอียงขวาก็มี
โอ้มันล่ะบ่ตรงจื่อดือเนาะ
ว้ายมันสิมีบ่จั่งซั้น
นี่ล่ะพ้อแต่อันตรงตรง
มันก็เอียงซ้ายเอียงขวา
นี่ล่ะพ้อแต่อันตรงตรงเนาะ
บัดยาม โอ้อยู่ไส
โอ้บ่มีหยัง อีหลาเว้าหยอก
อันนี้เนี่ยมันอยู่ในนี่มันก็เอียงซะตัว คันมันออกมามันก็
โอ้ยแต่เคยจับก็บ่เอียงนะฮะ
จับผู้ใด
บ่มีเว้าหยอกซื่อๆบ่มีหยังดอกบ่ได้ไปไสอยู่แต่เรือนสิให้ไปไส
โอ้ย
บ่ได้ไปไสจักเทื่อ
เอื้อยตัวไปไสนี่
เลาอั่นว่าไปเฮ็ดเวียกเลาคือเก่าล่ะอสม
เตี้ย โอ้ย นี่ล่ะ
ค่ะ
อยากนอนบ่
นอนยามนี่
เออ
แดดเปรี้ยงๆเนี่ย
โอ้ยแดดก็นอนได้ดอกเว้ยนอนในร่มบ่ได้นอนตากแดดเนาะ
นอนในร่มมันก็สิเอาอยู่เดะ
เอาบ่เป็นหยังอ้ายสิเวียให้
มีให้
ไปไปนอน
เอานอนก็ได้นอนแล้วอีหล่าสิเข้าในเมืองจักคราวเด้อซั้นคันนอนตื่นน่ะ
เอ้ยนอนซะก่อนนอนซะก่อน
เอานอนก็นอน
อีหล่าคือนอนท่านี้
เอาก็มักนอนท่านี้เดะล่ะ
เตี้ย
ยามมื้อคืนก็นอนท่านี้ มันนอนบ่อยากหลับเนาะ
ท่านี้ล่ะ ท่านี้ล่ะอ้ายมัก
อิหยัง
เออเออ
ฮือ ใส่บักแตงมาซะบ่ อุ้ยวาอยู่มันคือใหญ่แท้เบิ่งดู โอ้จะไปขี้ตัวคักเนาะ เอื้อยก็เพราะเอื้อยว่าอันอุ้ยของพี่อ้ายมึงใหญ่คักว่าซั่นเบิ่งดูใส่บักแตงมา โอ้ยอย่าไปหาตัวไผเด้ออยากอายเพิ่น ใครแต่บ่มีไผย่างมาโอ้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 ยก็ได้ส่ำนี้มันก็ดีแล้วเนาะ โอ้ยพอดีมือเด้นี่ มันอยากสั่นแหน่จักหน่อยเด้เนาะ สิบ่ได้ใส่นี่บ่มื้อแลงเฮา ออกไปใส่ก็บ่ได้พี่อ้ายกระจอกมื้อแลงมื้อแลงใส่นี่ล่ะ